ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก ดร.จักรร่ายกรชำแหละดูหน้าดิฉันไว้มีกินมีใช้มีศักดิ์ศรีก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าคำนี้นะครับคงจะก้องนะครับอีกนานและนะครับเปิดในแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆก็คงจะได้ยินว่านะครับปิดสวิตช์สามปอปิดสวิตช์สวคนไทยมีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีไปพร้อมกันค่ะอันนี้คือสิ่งที่คุณนะครับแพทองธารชินวัตรได้มีการพูดเอาไว้เมื่อตอนหาเสียงเลือกตั้งซึ่งแน่นอนครับว่าสิ่งที่คุณแพทองธารพูดเอาไว้ทั้งหมดตอนนี้มันโดนโหมกระหน่ำเอามาเปิดในโลกออนไลน์โดยเฉพาะการที่ประกาศไม่จับมือกับนะครับคนที่นะครับทำรัฐประหารไม่จับมือกับพรรคพลังประชารัฐไม่จับมือกับพรรครวมไทยรวมไทยสร้างชาติแต่สุดท้ายนะครับก็ทำการที่ว่าไม่รักษาคำพูดที่ให้ไว้กับประชาชนไม่ทำตามคำพูดที่ให้ไว้กับประชาชนตบัดสัตย์ต่อประชาชนทรยศต่อประชาชนและหักหลังประชาชนจนนะครับอย่างที่บอกนะครับว่าวันนี้นะครับ จนไปตั้งรัฐบาลและหนึ่งปีที่ผ่านมารัฐบาลเพื่อไทยก็ไม่ได้ทำอะไรได้เท่าที่ควรนะครับสิบเจ็ดสิงหาคมสองห้าหกเจ็ดนะครับดร.ประจักษ์พันชูเพชรอดีตผู้สมัครสสพิษณุโลกพรรคประชาธิปัตย์โพสต์บทกลเรื่องโง่ก็ทนไประบุว่าดูหน้าดิฉันไว้ ยืนยันไม่ไปร่วมแน่ พรรคทั้งสองของลุงแก จีบปากนะครับแหววแหลกเข้าไส้นะครับไฟฟ้าประปาจะรถคำโป้ปลดรถตอนไหน เรียกพรรคแดงแพงทั่วไทยสตอได้ไร้สำนึกมีกินมีใช้มีศักดิ์ศรี มีแต่นี่ว่าอีปึกนะครับยิ่งพ่นลมยิ่งจมลึก เห็นฟาร์มถึกฟาร์มปึกปน ปิดสวิตช์สามปอแล้วให้พ่อนักโทษชายป้น ชาวประชาก้มหน้าทนโง่หลงกลทนต่อไปจากพันชูเพชรนะครับสิบเจ็ดสิงหาคมสองห้าหกเจ็ดนะครับอันนี้ก็เป็นการเขาเรียกโอ้โหร่ายกรออกมาเรียกว่าเรียกฟังดูแล้วจุกเลยครับฟังดูแล้วจุกเลยนะครับนะครับก็บอกว่านะครับดูหน้าดิฉันไว้ยืนยันไม่ไปร่วมแน่พรรคสองลุงพรรคทั้งสองของลุงแกนะครับจีบปากแหววแหลเข้าไส้ไฟฟ้าประปารถคำโป้ปลดรถตอนไหนเลือกพรรคแดงแพงทั่วไทยสตอได้ไร้สำนึกมีกินมีใช้มีศักดิ์ศรีมีแต่นี่ว่าอีปึกนะครับยิ่งพ่นลมยิ่งจมลึกเห็นฟาร์มถึกฟาร์มปึกปนปิดสวิตช์สามปอแล้วให้พ่อนักโทษชายป้น ชาวประชาก้มหน้าทน โง่หลงกลทนต่อไป อันนี้ก็เป็นละครับการแต่งกลนะครับ เอาบอกเอาไว้ โอ้โห เรียกว่าฟังแล้วเจ็บลึกเจ็บจี๊ดจริงๆ ก็ต้องรอดูนะครับว่าวันนี้นะครับฝีมือของคุณแพทองธารชินวัตรจะสามารถพลิกเกมมาได้หรือเปล่า แต่ก็อย่างที่บอกว่าอย่าลืมนะครับ คุณแพทองธารนะครับไม่รักษาคำพูดที่ให้ไว้กับประชาชน ไม่ทำตามคำพูดที่ให้ไว้กับประชาชนตบัดสัตย์ต่อประชาชน ทรยศต่อประชาชน และหักหลังต่อประชาชน นี่คือภาพจำที่ประชาชนจำครับ มีอะไรอัปเดต มีอะไรเคลื่อนไหว มีอะไรคลิปหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ